บอสบิ๊กเตือนสติ นิยามของคนขี้อิจฉา คือมันเห็นผู้ใดได้ดีกว่าบ่ได้สำหรับคนที่ขี้อิจฉาพี่น้อง อ่า มื้อนี้นะคะ บอสบิ๊กเนาะเพิ่นได้เดินทางไปที่ไต้หวัน และก็มีโพสต์โพสต์หนึ่งเกิดขึ้นมาใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของทิติวุฒิวารุณ นั่นก็คือเฟซของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพิ่นได้เล่าเรื่องราวของคนที่ขี้อิจฉา และไม่อยากเห็นใครได้ดีกว่า เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีกว่ารู้สึกจิตใจนั้นมันร้อนรุ่ม มันอยู่บ่ถึก มันต้องเอาชนะให้ได้นะคะ บุคคลประเภทนี้เขาเรียกว่าคนขี้อิจฉาริษยาค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ บอสบิ๊กนะคะ เพิ่นได้เคลื่อนไหวผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของเพิ่น และเพิ่นได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องราวหรือบทความบทความหนึ่งออกมาใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยบอสบิ๊กได้โพสต์ข้อความว่า นิยามของคนขี้อิจฉา เท่ากับคนที่มีความอยากและความปรารถนาที่จะได้ดีมากกว่าคนอื่น และไม่อยากให้คนอื่นได้ดีกว่าตัวเอง และเมื่อไม่เป็นอย่างที่อยากให้เป็นก็เกิดอาการโกรธ เกลียด กลัว มืดมัว อ้างว้าง บางคนมีอาการหนักถึงขนาดที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าตนเองแล้วทนไม่ได้พี่น้อง เออ คืออาการของคนขี้ขี้อิจฉานะคะ คนที่มีความอยากและความปรารถนาที่จะได้ดีมากกว่าคนอื่นค่ะพี่น้อง บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่ากลัวมาก เป็นบุคคลที่มีพลังงานลบอยู่ในตัวตลอดเวลา เป็นบุคคลที่ไม่น่าเข้าใกล้พี่น้อง อืม คนที่ขี้อิจฉาคือบุคคลที่ไม่น่าเข้าใกล้ เพราะในจิตใจมีแต่ความอิจฉาริษยาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นคนนั้นดีกว่า เมื่อเห็นคนนี้ดีกว่า ก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ เข้าไปดูถูกเขา ว่าเธอทำไม่ได้ดีเท่าฉันหรอก ฉันดีกว่าเธอตั้งเยอะ เธอบ่ได้ดีซ้ำฉันหรอก ฉันดีกว่าเธอ ฉันรวยกว่าเธอ ฉันเลิศกว่าเธอ นี่คือนิยามของคนที่มีความริษยาในใจ จิตใจร้อนรุ่มถึงกับทนไม่ได้ เมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ เมื่อเห็นคนอื่นได้ดีกว่า ต้องเข้าไปต่อว่า ต้องเข้าไปบูลลี่ ต้องเข้าไปสร้างให้คนนั้นเสียความมั่นใจ เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้สำเร็จแบบเขา แต่อยากสำเร็จแบบเขา แต่ทำไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีการบูลลี่แทน หรือทนไม่ไหว ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะคนอื่น คนแบบนี้เนี่ยอยู่บนโลกใบนี้จะไม่มีความสุข จะทำอะไรก็รู้สึกร้อนรุ่มจิตใจตลอดเวลา จะกังวลตลอดเวลาว่า เฮ้ย บักอันนั้นมันสิดีกว่ากูบ่วะ อีอันนั้นมันสิดีกว่ากูบ่น้อ ย้านมันดีกว่าจั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็คือย้านเขาดีกว่าเจ้าของ เจ้าของก็เลยบ่รู้สิหืดคำเฮ็ด ก็เลยคิดแต่ว่าต้องเอาชนะ ต้องดีกว่าคนนั้นคนนี้ให้ได้จั่งซี้นะพี่น้อง เออ มันก็เลยออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ การที่เราทำแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้จิตใจเราสูงขึ้นหรอกพี่น้อง เออ หลายคนก็บอกว่าความอิจฉาริษยาทำให้ผู้ที่มีความรู้สึกนี้ไม่มีความสุขหรือรู้สึกไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ในบางกรณี ความอิจฉาริษยาอาจนำไปสู่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่นการนินทา การใส่ร้าย หรือการทำร้ายผู้อื่น ความอิจฉาริษยาอาจทำให้บุคคลไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ เนื่องจากมัวแต่จดจ่ออยู่กับความสำเร็จของผู้อื่น แทนที่จะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น อ่า นายเป็นคนดีจิตใจดีและนิสัยดีนะมิก เราเชื่อว่าสิ่งที่นายต้องการมากที่สุด จะได้มาอยู่กับนายเร็วๆนี้ เออ หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ในข้อ อ่า ในโพสต์โพสต์นี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่เพิ่นเพิ่งเคลื่อนไหวนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ อ่า ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยพี่น้อง คนกดไลค์เกือบ สามหมื่น คนแชร์เกือบพัน พี่น้อง เออ คนคอมเมนต์หลากหลายมากมาย บางคนก็บอกว่าข่อยก็ขี้อิจฉาเด้ อิจฉาบอสบิ๊ก คือมีแต่คนฮักคักแท้ บัดข่อยเองนั่นนะ หันหาคนใหญ่คนโตคนมีระดับมาฮักก็บ่มี มีแต่บักภาคขวาผีบ่อยากนี่ล่ะอยู่ข้างๆคอย อ่า พี่น้องก็คือเพิ่นก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะค่ะ ในโพสต์โพสต์นี้ คนเคยแสดงความคิดเห็นเกือบ สองพัน คนแล้วพี่น้องสำหรับโพสต์โพสต์นี้นะคะ ของบอสบิ๊กที่พูดคุยเรื่องความอิจฉาริษยาที่เป็นบ่อเกิดแห่งความไม่มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ใครสิเฮ็ดหยัง ใครสิได้ดี ใครสิมีความสุขก็ต้องยินดีกับเขา นั่นมันก็คือความสุขของแต่ละบุคคล เพราะอย่างไรแล้วเราก็ใช้จมูกตัวเองหายใจ ใส่เงินคนละกระเป๋า ถึงเราจะไปอิจฉาเขา เงินเฮามันก็บ่ได้เพิ่มขึ้นเด้พี่น้อง ถึงเฮาสิไปอิจฉาเขา เงินในกระเป๋าเฮามันก็บ่ได้เพิ่มขึ้น ถึงเฮาสิไปอิจฉาเขา เฮาก็ต้องใช้จมูกตัวเองหายใจ สู้ไม่ต้องมีความอิจฉาริษยากับใครเลย ใครดี ใครเลิศ ใครปัง เราก็ยินดีด้วย แค่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ให้ชีวิตของเฮามันดีขึ้น ให้ตัวเราเองมันดีขึ้น ก็แค่นั้น อย่าไปอิจฉาริษยาคนอื่น จนทำให้ตัวเองตกต่ำและต่ำต้อย จนไม่มีหนทางหากิน จนหมด passion ในการดำเนินชีวิต เพราะในชีวิตมีแต่ความอิจฉาริษยา แบบนั้นน่ะ มันจะทำให้ชีวิตของเฮาไม่ไปข้างหน้าเด้พี่น้อง เออ มันเช่นแห่งของเฮาติดอยู่กับที่ เหมือนเป็นกับดักเวลา กับดักความอิจฉา กับดักความริษยา ทำให้ชีวิตย่ำอยู่กับที่ไม่ไม่ไปข้างหน้า ไม่เคยก้าวกระโดด ไม่ได้ชีวิตดีที่ดีขึ้น เออ แต่ถ้าเราหันกลับมามองดูตัวเราเอง แล้วเราหัดยินดีกับความสุขความสำเร็จของคนอื่น กับความเลิศความปังของคนอื่น กลับกลายเป็นว่าชีวิตเรามันก็เริ่มพัฒนาดีขึ้น เพราะเราเอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเราว่า เฮ็ดจั่งใดว่าเฮาจึงสำเร็จส่ำคนนั้น เฮ็ดจั่งใดว่าเฮาสิสำเร็จส่ำคนนี้ เหมือนว่ามันเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเราให้มันก้าวกระโดดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ มีแรงบันดาลใจในการที่จะทำใช้ชีวิต ในการที่จะสร้างสิ่งใหม่ ๆ ให้กับชีวิตตัวเอง ตอนนี้บอสบิ๊กก็ถือได้ว่าเป็นคนคนหนึ่งที่อายุยังน้อย อายุแค่ ยี่สิบห้า ปี แต่สามารถประสบความสำเร็จได้หลายด้านมาก มีไนท์คลับก็คือฟินคลับคาเฟ่บาร์โฮสชื่อดังในขอนแก่น กำลังสร้างคฤหาสน์มีค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก มีมินิคอนเสิร์ตตลอด กลุ่มปิดขายบัตรได้ทะลุทลาย นี่ก็คือความสำเร็จของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอาจจะมีหลายคนเข้าไปอิจฉา หรืออยากจะมีหลายคนเนี่ย อยากทำให้ได้เหมือนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาก็ควรเอาความสำเร็จของเขามาเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเรา เพื่อให้เราก้าวกระโดดไปข้างหน้าเฮ็ดจั่งใดก็ได้พี่น้องให้ขาเฮาก้าวไปข้างหน้า อย่าหยุดอยู่กับที่ อย่าหยุดอยู่กับความอิจฉา ความริษยา ความร้อนรุ่ม น้อยเนื้อต่ำใจว่าเราทำไมไม่มีเหมือนเขา แต่เอาชีวิตของเขาที่สำเร็จมาเป็นแรงผลักดันว่าสักมื้อหนึ่งเขาอาจจะไปยืนในจุดที่เขายืนก็ได้ ถ้าเรามีความสามารถ หรือถ้าเรามีความพยายามมากพอ นั่นละมันเป็นสิ่งที่ควรทำหรือควรสร้างสรรค์ขึ้นมา นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบของการใช้ชีวิตที่อายุยังน้อย แต่สามารถรวยได้เป็นร้อยล้านพันล้านสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เอาบทความดีๆ ออกมาให้พวกเขาได้อ่าน ได้เตือนสติ ได้พิเคราะห์พิจารณาว่าความอิจฉา มันไม่ทำให้มีอะไรดีๆเกิดขึ้น แต่ถ้าเราทำใจปล่อยวางซะ ความริษยามันก็จะออกไปจากใจ แต่มันจะเป็นความรู้สึกฮึดสู้และความผลักดันตัวเองว่าเฮาต้องไปข้างหน้า เฮาต้องได้ดี เฮาต้องทำให้ได้ เฮามีเพิ่นเป็นไอดอล มีเป็นต้นแบบว่าเราอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแบบนี้จัง แล้วเราจะใช้ชีวิตดำเนินไปทางไหน มันก็จะออกมาทีละข้อทีละข้อนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถ้าจิตใจของเราปราศจากความอิจฉาริษยาในใจค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ ก็นำเรื่องราวโพสต์ของบอสบิ๊กมาสู่พี่น้องฟังนะคะ มีเรื่องราวอะไรอีกจะมาอัปเดตกันต่อ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ